สวัสดีครับ มาพบกับผมปูที่ดินราคาไม่แรงอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการเขาน้อยเขาดินนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะ แปลงนี้นะครับ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกสบาย ห่างจากกรุงเทพเพียง หนึ่งชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ที่ดินของเรานะครับ ปรับถมให้เรียบร้อยนะ พร้อมปลูกพร้อมสร้างพร้อมใช้งานเลย แปลงนี้ถนนจะกว้างอยู่ที่ เจ็ด เมตรเลยนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำประปาพร้อมใช้งานเลย สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับ แปลงนี้นะ สามารถเข้ามาชมบ้านลูกค้านะครับที่ซื้อไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ สร้างไปแล้วหลายแปลงเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้น ส่วนขั้นตอนการวางดาวนะครับ ให้วางดาวอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ ที่เหลือก็หาร ห้า ปีได้เลยนะ ผ่อนยาวๆกันเลยนะครับผม ที่ดินก็ปรับถมให้เรียบร้อยพร้อมปลูกพร้อมสร้างพร้อมใช้เลย ลูกค้าบางท่านก็ ทำเป็นบ้านแล้วนะครับผม แปลงนี้เหมาะสำหรับซื้อทำบ้านซื้อเก็บซื้อทำกำไร หรือว่าซื้อทำเป็นพูลวิลล่าก็ได้นะครับ แปลงนี้ตอบโจทย์เลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่ดินนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ชมได้ทุกวันนะครับผม หรือติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม สี่ เก้า แปด สอง เก้า หรือว่า ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ